เป็นแล้ว
สบายดีเพื่อนพี่น้องเนาะสบายดีบรรยากาศยามสวยๆวิดเสาแล้วเนาะสวยๆอะไรนี่ มาสัมตะกาเนาะมื้อนี้เนาะ มีคนมาดำถาแล้วแต่เสาพุ่น
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
บาสวรรค์
ดำนาผู้เดียว กล้านอนตื่นสวยหรือ
เอาไปซื้อแนวกินไปไปซื้อลาบกับโบมีซ้ำเขาตลาดเขาเลิกเลย ได้แต่อันนั้นมาให้ได้แต่ข้าวเปียกหมูมาให้ ข้าวเปียกหมูกรอบ
ตื่นสวยเลยดำนา
โอ้ยนะหายเดียวพ่อแม่พี่น้องเลย บาสวรรค์เพิ่นตั้งใจมาสัมตะกาซอยเนาะให้คนยังบ่ทันได้ดำถุงนี้มาดำ
เอากินหมูบ่ได้
ฮะ กินหมูก็ได้
อันนี้นี่ขนมนี่อันนี้จงเอาขนมนี่อะ
กินได้บ่ขนม
เร็ว จงเอาขนม ป้าหน้าผาก
ดำนาสวยเด้อบัดนี้เด้อ
ขอพี่น้องเบิ่งหน้าผากดูนี่ หน้าบ่สวยไผสิจัก
ไปดูมาจาก
อืม
ไปดูยังมา
หลายคนก็มีแต่สิถามว่าบาสวรรค์กับเฮาเนี่ย เป็นผู้บ่าวผู้สาวบ่บ่แม่นเด้อพ่อพี่น้องเลยบ่แม่น
มีคนโห
ยังมีคนถามอยู่ว่าเออ บ่แม่นเนาะ บ่าวสวรรค์เป็นอ้ายคนที่อ่าคนที่สี่
ทำไมต้องบอกกินหมู
อีนัท อันนี้ก็หลานคือกัน อานัท
ยืน
อานัทก็บ่เริ่ม อาเริ่ม คิดไหม
กินหมดนับ
บอสวรรค์เป็นอ้ายคนที่ยังบ่จบเด้นี่ <laughs> ยังบ่จบหยิบอันนั้นก่อน บอสวรรค์เป็นคนอ้ายคนที่เออหนึ่งหนึ่งสอง คนที่สี่เนาะ และอ้ายของอ้ายคนที่ทิศเฮาอีกคนหนึ่งเนาะ เข้าใจตรงกันเนาะ ให้สุดท้ายเด้นี่
เด้ถวย
จึงใดก็แล้วในไซ
ฮะ
มา
นี่ก็คือเด็กของเรา
อันนี้แนวปรุงนะ
อันนั้นแหละ
น้ำตาล
นี่ก็คือ ข้าวเปียก
เพราะน้ำตาล
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกหมูกรอบ น้องนัดขึ้นมาไว้ขึ้นมาไว้ขึ้นมาพี่ไว้ ขึ้นมานั่งพี่ไว้จะได้ตกค่ะ มานั่งน้ำป้าพี่ไว้ มีแต่ลูกแต่หลาน ผู้เดียวเนาะพ่อพี่น้องไก่หันเขากินไปแล้ว กินยังบุกชี้บุกดู
ที่มึงรู้เราเผ็ด
กินลูกชิ้นฮะ
เบิร์เผ็ด
บ่เอิ้นบ่เอิ้นกินน้ำบ่ไอ้ฮะ
มาเป็นขู่ขู่คน
อ้าวกินข้าว
หนึ่งเว้นจินนาบเดียว
อะโก้ย แม่นสิอยากเนาะอิ่มแล้วกินอยู่บ้านพุ่น เขาเองกินพะโล้ กับลาบหมู แซ่บบ่บุก
ปากบ่ได้
ได้กินหมูหัวมานัดเนาะ
แล้วนัดเด้
แล้วเฮา ก็สิลงดำนาต่อเนาะจากหน่อยถาลงขอบเป่าสวรรค์แล้วเฮาก็ได้ยันลื่นยันเหลือกัน
มาก็สวยพอแห้ง
<laughs> ก็อย่าแล้วให้สุดท้าย
นอนหน้าอย่ามองมือนะ
อืม
บ่หานอนนาอะไรบุกตัวคือบ่มานอนนะบ่หา
คือบ่มาแหละ
นอนเหรอ
เดี๋ยวเอาไม้มาการมันเป็นมาการการ
ตอนนี้ก็ ทำการ ใส่อุปกรณ์เลยเนาะซึ่งเฮากับบ่เปลี่ยนเนาะใส่สุดนี้ลงเลยเพราะว่าหน้าไห้เดียวเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เป็นไง
ว้าว ซึ่งเสื้อกะ เป็นตัวที่แบบว่า หมุนแล้วนะเนาะเพราะว่าเอาเกลือขี้ต้ม เราก็จะเอามันลงอีกจนจากสีผ้าจนกลายเป็นสีอันนั้น คิดเอาแหละ แต่อย่ามัน
กลายจะจะกลายเป็นชีขี้เถ้า
<laughs> จนกลายเป็นสีหิน จนกลายเป็นประแดกแล้ว
ปลาแดกตวง
แนวใดกระสางเนาะ
เอาไปหยัดใช้อีกเลย
เพราะว่า แนวใดกระสางเนาะเพราะว่าสิเอาลงอ้าวมีเงินได้นี่ หนึ่งพันกีบ ป้าเงินก็ยังคิดเอาจะเป็นสีอันนี้ เอาเริ่ม ซื้อได้อยู่ได้ค่ะเป็นบริการ โอเคนะผมมีพี่น้องใส่เสือก่อนก็ดีกันเสือเปื้อนซื้อส่วนส่งนี่ก็สร้างมันมันมันเปื้อนอยู่แล้วจึงได้กับโบเกินชี้หามือก็ดูถิงคือกันนั่นแหละ
เดี๋ยวขาดไปเลย
ซิวก็เต็มหนาเนาะอย่าว่ากันเพราะว่า มื้อนี้แหละวิทย์มื้อนี้แหละสิรักษาซิวบาทนี้ เราจะกลับไปหน้าใสเหมือนเดิมให้ได้ ค่ะเบิก
มืดมือ มันก็มืดมืดแน่
เฮาก็เลยสิอย่างลงให้หน้าเนาะคุณพี่น้อง มึงดูเสือนะเสือน้ำทางขนุนประมาณนี้แหละ ปะเริ่ม นัดสิไปใส่ นัดถ่ายเที่ยงแล้วมันแดด
อ้าว
ไห่สุดท้ายแล้วเด้อไผ่เที่ยงวันนี้มาดำกับอืม เข้ามาเนาะ นี่เลยได้แบบนี้
มาประกาศ หาคนมาดำหน้าซอย
ไม่มีแล้วนะ ไห่เดียวนี่นะ
เอานัด เอานัดนัด
บอกนัดก็มานะ
เบิ้งเสียวไปนี่ป้า
ดึงเอา
ที่พาไปนี่
เพิ่นอยากไปดึงเฮาเมียน
มันยันกูเอาไปขายอีกจัก บ่สวัสดีบ๊ายบาย
ย่า
โอ้สุดจะหนา
เป็นหนากะยันและเฮา
ครับ
เฮา เฮาเฮาไม่ซ้อได้เฮาดำหมู่บ้านนี้ เด้เฮาก็ไล่เอาเลยคันว่า จะไปไล่เอาวันเสาร์
ยาวหนาใหญ่หลาย
เราสิเฮ็ดสองหน้านะ จะได้สิเป็นหน้าเฮ็ดตาขอตุ๊กก่อน
จ้ากูปิวแท้ อืมบักชิงโต
บรรยากาศ พอดีเลยเนาะ พอดีแบบ พอดีเลย
คึมคึมใช่
คึมๆฝนบ่ตกจักว่าเสียงนองลมบ่ได้เว้า
ไปกันไปในห้องไป ไปเรียนนอนเยอะ
บักชิงโตมึงเนี่ยยักษ์มันกล้านะเฮ้อ ตีหัวมึงได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่เอ้ยเอ้ย
เป็นหยัง
มาเห็ด
อย่านะ
ไอ้วะ
บอกว่านะ เราเอาที่แล้วก็เราอะ ข้าก็คือเหนือเนี่ย สิไปสิอีก
เขาจะไปอยู่ห่มไป อยู่ห่มแกไป
ผู้ไปอยู่ห่มแกนะผู้ไป
กับไอ้บุ๊กเด้อ ไปก็เป็นหลีกงานเด้อ จะมาดำนาแล้วจะขึ้นเนาะ ดำนาแล้วจะขึ้นห้องกันไปหลีกอยู่ห่มไป
ขึ้นไปเลยบ่ฮะสิเปิดหนังให้เบิ่ง เปิดหนังการ์ตูนให้เบิ่งไป
อืมไอ้ฮะ
ไปอยู่ห่มไป
ไอ้ฮะเราเรามีเงินใด มีเงินจิบประตูเงิน บ่พันบาทขาดครึ่ง
ขาด
<laughs>
ขาดนอน
ขาดเงินขาด มีแต่แสนนะไหม แสนลำบาก แสนยากจน แสนอับ แสนอับจน เอาแล้วไม่แปดละวะนี่นะ
จะดึงขึ้นเลย
โอ้ย ยังมันมาเป็นแนวนี้ เห็นเสียใจกันโพดดอกเนาะเลย
ตั้งแต่เช้าบอกแล้ว
เศร้าเว้า มันสิแข็งเห็นได้มันก็แข็ง
แม่เธอได้เถื่อยังเขียนมา
เอาไปซื้อเรากินหาย ตลาดกะห้างเบิด เอากระถะ เผื่อเจ้าเห็นแล้ว
ซึ่งต้องสบายครับ
ฮะ
บนห้างก็ห้างบน
คน นี้ได้มาให้ต้มเนาะ โอ้ยไม่เป๊ะ
ดึงออกเลย
ดึงไปนะได้แข็ง
ดึงทูดแก่ตา
จะเป็น ต้องการคนดำนาซอยเนาะหนึ่งเป็นหนึ่งตำแหน่งได้หลายตำแหน่งได้หลายหนาอยู่ หาหกเจ็ดตำแหน่งพู้นแหละ เป็นยังมือกล่องหาวนอนล่ะบัดนี้
ยางอน ป้า ฟันกุมกุม
ดำนากินขี้ฝุ่นนะ ไม่อยากสิเว้า
ไม่อยากชิวเอา
พักไว้หา ไงกุ้มโลด เขาเอิ้นว่าดำนาแบบบ่สื่อว่ายังเนาะเอาออกไปเลยเลย เพราะว่าขึ้นรอบหนามันจังหอมไวสูดไว สูตรบาสวรรค์ได้ สายเจิด
โพดดำ อย่าลงได้นัดเอ้ย
นี่ถ้าอยู่หลายคนสอนได้
ไม่ใส่
พูดหลอกกันหน้า
<laughs> ซอยเป็นกำลังใจเนาะคนอยู่ข้างหน้าโบ ซอยเป็นกำลังใจบ่เคยซอยดำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวช็อกฝรั่งอะนะ
บ่ได้ได้ขึ้นแต่ให้หน้าบ่ได้เห็นแนวใด
อ่ะ
เล่นนะขวบไม่ไว้
อ่ะพี่ดำหลัดเมียนนี่เอ้ย
เออนะ ถ่ายมาแล้ว
อะไรดี
ตอนนี้ก็สีแล้วเลยเนาะ
ยังบ่เพนช้ำ
ไอ้สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วนะ
ยังเหลือแต่บอนเดียวนี่น้อยๆนี่กับอยู่พุ่น
บ่มีแล้วนะ
อยู่พุ่น
นอกจากเกี่ยวนะบัดนี้นะ คุณแลยามเห็ดขาวเหมาคุณแล้ว
แล้วก็บ้านผุย นี่หลายๆขั้นตอน กะบีบุย
นั่นก็เสียแก้วเนาะมาดำ
หยุด ดูเก
ขี่พุ่น แล้วตอนนี้เขาก็แล้วแล้วเนาะแล้วก็ขึ้นแล้วเนาะ นี่คือคนสิมาเอากาเนาะ ต่อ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 อีกถุงเนาะต่อหน้าหวย จบกันเท่านี้เนาะเกี่ยวเขาพอกันใหม่ นี่ก็คือกาที่เหลือ เอาใหายปลาบัว อื้อกุบเฮาไอหา
ถูกไหม
กุบเฮา
ออกไปเลย
โย ตอนนี้ก็กำลังสิพ้นกาไปหน้าหวยเนาะ หน้าอานั่นแหละ ซึ่งน้องเขาก็เป็นคนสิมาแก่เอาเนาะพ่อพี่น้อง นี่แหละ เสร็จแล้วเรียบร้อย อำลาพาจากเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สุคนเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดมากระดิ่งนำไปแล้วเนาะ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วสบายดี